ครับเพื่อนๆครับ กรณีที่เราใส่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ใส่ สายเบรกตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสายเบรกมันยาวนะครับ มันใส่ไม่ได้นะครับ วิธีใส่ง่าย ๆ ก็คือว่าให้เรานะครับ ให้เราทำการใช้เท้าเหยียบเบรกนะครับ ใช้เท้าเหยียบเบรก นะครับ ใช้เท้าเหยียบเบรกแล้วตัวนี้มัน จะดันเข้าไปนะครับ มันจะฮุบเข้าไปนะครับ มันจะใส่ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่นะครับ เท้าเหยียบเบรกแบบนี้นะครับ ใช้เท้าเหยียบเบรกแบบนี้ไว้นะครับ พอเราเหยียบเบรกปุ๊บนะครับ สายเบรกมันจะหดเข้านะครับ เราก็จะใส่ได้นะครับ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับ บางคัน บางเครื่องก็คือว่า มันยาวนะครับ มันยาวแล้วทีนี้มันใส่ไม่ได้ นะครับ เราต้องใช้เท้าเหยียบไว้แบบนี้ พอเหยียบปุ๊บมันจะหดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะใส่ได้ง่าย ๆนะครับ พอมาใส่ได้แล้วเราก็ปล่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ วิธีการใส่สายเบรกนะครับ กรณีที่สายเบรกมันยาวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งนะครับ เดี๋ยวไปใส่โซ่ก่อนนะครับ